ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คิกเกอร์รายงานว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังคงดำเนินต่อไปในวันอาทิตย์ คาดว่าจะมีการสรุปผลการเจรจาได้สำเร็จในที่สุด และค่าตัวของฟลอเรียน เวียสจะอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 150 ล้านยูโร ส่วนบาเยิร์นสเปซบอกว่าค่าตัวในการย้ายทีมของฟลอเรียน เวียสที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายจะอยู่ที่ราวๆ 100 ล้านยูโร คงที่ส่วนที่เหลือเป็น add-on และโบนัสที่สามารถเป็นไปได้ และค่าตัวของนักเตะรายนี้ทั้งหมดที่หงแดงจะต้องจ่าย คาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 130 ล้านยูโร มัทเทอุสมั่นใจเวียสไปรุ่งกับลิเวอร์พูลแน่หากย้ายจริง โลธามัทเทอุสตำนานดาวเตะชาวเยอรมันแสดงความมั่นใจว่าฟลอเรียน เวียสมิดฟิลด์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะประสบความสำเร็จกับที่ลิเวอร์พูลหากย้ายไปเล่นกับที่นั่นจริงๆตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือว่าเวียสตัดสินใจที่จะไปเล่นให้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด ซึ่งถือเป็นข่าวที่น่าเซอร์ไพรส์พอตัวเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าหลายวันก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่มีข่าวกับแข้งวัย 22 ปีหนักที่สุด มาเทอุสเผยว่าเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่การย้ายไปอยู่กับทีมใหม่เท่านั้น แต่มันยังเป็นการเจอกับทัศนคติอีกแบบ และภาษาที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแต่มันก็เป็นการแสดงให้เห็นด้วยว่าเขาไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ฟลอเรียน เวียสเชื่อมั่นในตัวเองแบบ 100% เต็ม และเขาก็คู่ควรที่จะมีความเชื่อมั่นสูงแบบนั้น ผมมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับที่ลิเวอร์พูลและในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลเคอร์เคส 45 ล้านปอนด์หลังเจรจาล่าสุดราบรื่นลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจากบอร์นมัธค่าตัว 45 ล้านปอนด์เตรียมเสริมแกร่งก่อนตลาดนักเตะเปิด 10 มิถุนายนนี้ หงแดงลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้การคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายอนาคตไกลของบอร์นมัธด้วยค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ท่ามกลางกระแสข่าวร้อนแรงที่ว่าดีลนี้อาจบรรลุข้อตกลงก่อนตลาดนักเตะจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 มิถุนายน 2025 ตามรายงานจากฟาบิโซ โรโมโนผู้สื่อข่าวชื่อดังด้านตลาดซื้อขายนักเตะระบุว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะได้ลายเซ็นของแข้งวัย 21 ปีรายนี้ เคอร์เคสซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงครบทั้ง 38 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอและถูกวางตัวให้มาเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดรู โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายขวัญใจเดอะคอปที่เริ่มมีอายุเข้าใกล้ช่วงปลายของอาชีพค้าแข้ง รายงานยังระบุว่าเคอร์เคสไม่มีปัญหากับเงื่อนไขส่วนตัวและมีความกระตือรือร้นที่จะร่วมงานกับโดมินิก โซโบสไลเพื่อนร่วมชาติในทีมลิเวอร์พูล จุดสำคัญของดีลนี้คือบทบาทของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นคนที่ดึงเคอร์เคสเข้าสู่ทีมบอร์นมัธในตอนแรกโดยเชื่อกันว่าเขามั่นใจว่าจะปิดดีลนี้ได้ในไม่ช้า ดูเหมือนจะมีบางคนอาจจะโพสต์ข้อความอำลาต้นสังกัดของเขาแล้วนะครับ38 เกม 38 เกมที่ออกสตาร์ทเราทำหน้าที่สำเร็จและทำลายสถิติขอบคุณแฟนๆและทุกๆคนที่สนับสนุนขอบคุณผู้จัดการทีมที่เชื่อมั่นและไว้วางใจให้ผมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง38 เกม ขอบคุณเป็นพิเศษแก่ผู้ที่อยู่ด้านบนที่คอยดูแลความปลอดภัยและสุขภาพของผมมาตลอดและแน่นอนว่าไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยถ้าไม่มีครอบครัวของผมและตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้แต่ขอบคุณครอบครัวแฟนบอลของบอร์นมัธทุกคนมากจริงๆครับ มิลอช เคอร์เคสแบ็กซ้ายบอร์นมัธโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนบอลและสโมสรของเขา ไม่ต้องรอข่าวจากเดวิดออสตินไม่ต้องรอ Here we go จากฟาบิโซโรมาโนเพราะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยืนยันแล้วว่าทีมกำลังดำเนินการเสริมทัพความแข็งแกร่งอยู่หลายตำแหน่งเลยทีเดียวในขณะที่นักเตะลิเวอร์พูลกำลังร่วมฉลองความสำเร็จที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ก็มีนักเตะบางคนที่ถูกดึงตัวไปให้สัมภาษณ์และหนึ่งในนั้นก็คือซาลาห์เกี่ยวกับการคว้าแชมป์มันเหลือเชื่อมากคราวที่แล้วเราไม่มีโอกาสได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อหน้าเดอะคอปแต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อมากสำหรับสโมสรแห่งนี้มันเหลือเชื่อมากการคว้าชัยชนะครั้งที่ 2 ร่วมกับแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์โดยเฉพาะเกมกับสเปอร์เมื่อการันตีแชมป์คุณคงเห็นแล้วว่ามันมีความหมายแค่ไหน และเมื่อถูกถามว่าเขารู้อะไรไหมเกี่ยวกับการเสริมทัพของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และซาร่าก็ตอบว่าสิ่งที่ผมรู้และสามารถที่จะพูดมันได้ก็คือทีมกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องพวกเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะได้ดีและยังมีนักเตะอีกหลายรายที่พวกเขากำลังพูดคุยอยู่ซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็มีการพูดคุยกันอย่างจริงจังอย่างแน่นอนจากนั้นกัปตันเฟอร์กิล ฟานไดค์ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งด้วยว่าสโมสรกำลังพยายามเสริมทัพความแข็งแกร่งอยู่ในเวลานี้สิ่งที่ผมบอกได้ก็คือดูเหมือนว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงที่ยิ่งใหญ่มากในแง่ของนักเตะที่เข้ามาและบางทีนักเตะบางคนของเราก็อาจจะต้องออกไปคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราจะเตรียมตัวให้พร้อมกับลีกนี้ในฤดูกาลหน้าอีกครั้ง BBC Radio 5 Live รายงานว่าโคดี้ กัคโปกับช่วงเวลาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับสโมสรลิเวอร์พูลในการมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ยากที่จะบรรยายเป็นคำพูดโดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่ผ่านมา เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากในลีก มีช่วงเวลาที่สวยงาม การคัมแบ็กที่สวยงาม เกมที่สวยงาม มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน แต่ผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่ดีในปีนี้เช่นกัน เรามีบางอย่างที่ต้องสร้างขึ้นในปีต่อๆไป ดังนั้นเราจึงภูมิใจกับสิ่งนั้น แน่นอนว่ามันพิเศษมาก มันเกินความคาดหวังของผมไปมาก มันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งสำหรับพวกเราทุกคนกับแฟนๆ ครั้งล่าสุดที่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือเราไม่มีแฟนบอลในสนามเลย แต่ผมคิดว่าสำหรับพวกผู้ชายทุกคน มันเป็นช่วงเวลาพิเศษที่สวยงาม และเราภูมิใจ และขอบคุณมากที่เราอยู่ที่นี่กับแฟนๆที่สโมสรแห่งนี้ พร้อมกับถ้วยรางวัล มันพิเศษมาก มันเป็นสโมสรที่น่าทึ่งมาก มันเป็นจิตวิญญาณที่น่าทึ่งของสโมสรกับแฟนบอลกับผู้คนที่ทำงานที่นี่กับนักเตะ กับตำนานที่เข้ามาชม กับตำนานที่อยู่ในสนามเช่นกัน รวมไปถึงนักเตะดาวรุ่ง มันน่าทึ่งมาก มันพิเศษมาก ทุกคนรู้สึกขอบคุณมากที่เราได้ร่วมช่วงเวลานี้กับผู้คนมากมาย เกี่ยวกับเกมที่เขาชอบที่สุดในฤดูกาลนี้ เรามีเกมที่ยอดเยี่ยมมากมาย บางทีอาจเป็นเกมชนะแมนซิตี้ 2-0 ที่บ้าน ซึ่งเรารู้สึกดีอยู่แล้ว และบางทีนี่อาจทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเราสามารถทำอะไรบางอย่างที่พิเศษในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ เรามีช่วงเวลาพิเศษมากมาย เรามีเกมที่เราสามารถคัมแบ็กที่พิเศษมากมาย การคัมแบ็กกับไบรตันที่บ้านก็ดีเลยทีเดียว ด้วยผู้เล่น 10 คนที่เราเสมอกับฟูแล่มที่บ้าน ซึ่งเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เกมที่เบรนท์ฟอร์ดชนะ 2-0 นอกบ้าน ผมสามารถนึกถึงเกมทั้งหมดได้ เรามีช่วงเวลาที่สวยงามมากมายสำหรับฤดูกาลนี้จริงๆ เลเวสติลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีความสนใจใน 2 ผู้เล่นของลิเวอร์พูลในเวลานี้ ตามรายงานจากนักข่าวจากเมลสปอร์ตระบุว่าตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นมีความสนใจในตัวของฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์และเจเรลคอนซ่ากองหลังอยู่ในเวลานี้ และกำลังเฝ้าติดตามดูสถานการณ์อนาคตของทั้งคู่อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าในดีลซื้อขายฟลอเรนเวียสอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทีมหงแดงจะพ่วงออปชั่นนักเตะไป1คน เพื่อลดเงินค่าตัวที่เลเวอร์เซนตั้งเอาไว้แต่เชื่อว่าการเจรจานั้นจะแยกกันไม่มีการรวมกันเป็นดีลเดียวกันในการซื้อขายนี้ และตอนนี้ก็ยังคงเป็นแค่ความสนใจเบื้องต้น ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสนใจที่เลเวอร์เซนมีต่อเอลเลียตและคอนซ่าในเวลานี้อีกด้วย CEO หงอวยสล็อตคนมหัศจรรย์บิลลี่โฮแกนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตว่าเป็นคนที่มหัศจรรย์มากหลังกุนซือชาวดัตช์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเขาเราได้รับประโยชน์จากช่วงเวลาที่เจอร์เกนคล็อปตัดสินใจและประกาศเรื่องนี้ลาออกเมื่อเดือนมกราคมซึ่งทำให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเข้ามาที่ FSG และได้จ้างริชาร์ดฮิลล์พวกเขาจึงมีเวลาในการดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมเพื่อค้นหาคนที่ใช่ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจนกว่าคนคนนั้นเข้ามา แต่อาร์เนอร์ทำได้มหัศจรรย์มาก เขารับเอาสิ่งที่แข็งแกร่งมากมาใช้กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว และพวกเขาก็ไม่หยุดยั้งเลยในปีนี้ เมื่อถูกถามถึงแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ เมื่อเรามีอะไรจะพูดเราก็พูดออกมา นั่นคือวิธีที่เราดำเนินการในสโมสรนี้ หวังว่าเราจะมีสิ่งที่จะพูด แต่เราจะไม่เปิดเผยอะไรทั้งสิ้น เป๊ปมั่นใจซีซั่นหน้าเรือไม่โดนหงส์ทิ้งกระจุยอีก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อฤดูกาลหน้าทีมจะทำผลงานได้ดีขึ้น และไม่โดนลิเวอร์พูลทิ้งห่างเหมือนฤดูกาลนี้แมนซิตี้มีผลงานที่ล้มเหลวไม่สามารถคว้าแชมป์รายการได้มาครอง แถมยังต้องลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดสุดท้ายที่ทำได้สำเร็จ โดยการบุกชนะฟูแล่ม 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทีมจบฤดูกาลด้วยการมี 71 คะแนนตามหลังทีมแชมป์ลิเวอร์พูล 13 คะแนน และน่าจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำหากหงส์แดงไม่ถอนคันเร่ง หลังได้แชมป์ในเกมชนะสเปอร์ 5-1 และไม่ชนะใน 4 นัดสุดท้าย เป๊ปกล่าวว่าเราตามหลังลิเวอร์พูลมากทีเดียว พวกเขานำหน้าเรากี่คะแนนนะ นั่นคือความจริง ผมมีความรู้สึกว่าฤดูกาลหน้าเราจะดีขึ้น ผมไม่รู้ว่าเราจะเป็นอย่างไรหลังจบศึกสโมสรโลกที่เราจะไม่มีช่วงฮอลิเดย์สำหรับฤดูกาลหน้า แต่ผมมีความรู้สึกว่าเราฟิตพร้อม เราจะพยายาม เราจะสู้ และเราจะขยับเข้าใกล้ลิเวอร์พูลมากขึ้น สำหรับแมนซิตี้มีคิวลุยศึกสโมสรที่จะลงสนามนัดแรกพบกับวีดัดจากโมร็อกโกในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ที่ประเทศสหรัฐ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ